สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊กในเกม Red Alert 3 Uprising ในคลิปที่ 37 นะครับผมในโหมด Challenge นะครับผม ในครั้งนี้ ก็ ผมจะพักโซนของพันธมิตรเอาไว้ก่อน นะครับผมจะยังไม่เล่นต่อเพราะว่า unit ของพันธมิตรนี้น่าจะเหลือน้อยสุดแล้ว เนาะก็เก็บไว้ก่อน ตอนนี้โซเวียตกับ Empire จะเหลืออย่างละ 5 อย่างเท่ากัน แต่ครั้งนี้ผมจะมาปลดล็อกของโซเวียตก่อนนะเพราะว่าโซเวียตนี่ก็ ไม่ได้ปลดล็อกนานละ โอเคเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะมาปลดล็อก Grinder Grinder นี่ก็ถือว่าเป็น รถบดมหาโหดเลยแหละโอเคเนาะเจอ Oleg อีกแล้วพวกของ หนักๆโหดๆนี่แบบเจอ Oleg ตลอดโอเคเนาะ13 นาทีโอเคไปลุย
Building.
Do you like hamburger? <laughs> Let's see what your tanks look like when they meet my grinders.
Construction complete. New construction options.
แมปมีน้ำแบบนี้ แน่นอนผมต้องใช้สติงเรย์แน่นอน แต่ว่าคงจะ ไม่รู้สิศัตรูก็จะมีหนาแน่นขนาดไหนอันนี้ก็ต้องรอดูกันเนาะ เพราะว่าศัตรูนี้ก็ถือว่า บุกมาทางน้ำได้เช่นเดียวกับเรา ไม่ธรรมดาบอกไว้ก่อน
Construction complete. New construction options.
เพราะว่าไอ้รถ ไกลเดอร์เนี่ยมันก็ถือว่า
Cannot deploy here.
มันก็วิ่งบนน้ำได้เหมือนกันอ่ะ แล้วก็ต้องมีกองกำลังทางน้ำเอาไว้ก่อน จริงๆถ้าเกิดมี Dreadnought นี่ก็ถือว่าจะดีมาก ก็คือจะบุกบนบกไปด้วยเลยแบบ คือจบเลยอะถ้าเกิดมี Dreadnought อะแต่ยัง เอาไว้ก่อน
Construction complete. New construction options.
อย่าพึ่ง
Building.
ผมยังไม่อยากไปรีบไปปลด Dreadnought อะ คือจริงๆแผนของผมที่ผมคิดไว้นะ ผมอยากได้ super weapon 3อย่างให้ครบก่อน
Cash bounty ready.
ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ก็คือแบบ มีแม่งให้หมดอะแล้วคือผมจะเอาไว้ใช้ในด่านนั้นด่านเดียว
Construction complete.
โอเคเนาะ แบบเอาให้ตุ้มเดียวเอาให้แม่งสะใจเลย มีครบ3อย่างอุ้ยมันจะตาย อันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะว่า จะได้หรือเปล่า ขอให้ด่านต่อไปเป็นไอ้จรวดสุญญากาศของโซเวียตแล้วกัน ไอ้พวกนี้ก็ค่อยๆออกมาค่อยๆออกมา
Building.
ผมคงซื้อแค่นี้แหละสติงเรย์อะ แค่นี้แหละ5ลำ ก็น่าจะเอา Grinder อยู่แล้วนะ ผมคิดว่างั้น โอเคไป นี่คือหน้าที่ของนาย ที่ต้องป้องกันทางน้ำเอาไว้ เดี๋ยวทั้งบกจะส่งหน่วยพิเศษไปช่วย ก็คือ
Construction complete.
เราเนี่ยก็ค่อนข้างจะเคลื่อนที่เร็วอยู่แล้วในน้ำเนอะ
New construction options. Building. Enemy units detected.
นี่ไง
Select target.
มาแล้วไง มันมาแล้วไง มาแล้วไง หนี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 อย่าบดอย่าบดอย่าบดอย่ามาบดพี่
A unit is under attack.
โอเคเอาตายตาย รอดเว้ยเฮ้ย รอดเว้ยรอดเว้ยโอเค บุกได้เลย เมื่อกี้นึกว่าจะโดนบี้ เละซะแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
Enemy base detected.
อ้าว โรงไฟฟ้าใหญ่อยู่ในน้ำนี้ก็เสร็จโจรสิพี่เอ้ย
Construction complete. New construction options.
นี่คือหน่วยพิเศษของผม เตรียมตัวรับมือให้ดีละไอ้น้อง น้อง Oleg น้องอ้วนจ๋า
Enemy units detected.
ช็อตมัน ป้อมจะเสร็จแล้ว ตรงนี้ถอยหน่อยสิ ตัวไหนเน่าสุด เอาตัวเน่าสุดเนี่ยแหละไปลุย หลบหลบหน่อยสิ เอ้า ป้อมสอยเหรอ กำ ผมนึกว่าเป็น sentry gun ระวัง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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่ะสละชีพเพื่อชาติไปนะ ช็อตมัน ช็อตมัน เบิร์ดตูมไหมตูมไหมตูมต้องตูมสิ เออนั่น แหละ ดีมาก
Enemy units detected.
บางทีมันก็ต้องมีโอ้ย บางทีมันก็ต้องมีเสียสละบ้างกันบ้าง นี่คือ Flak Cannon อีกแล้ว Oleg ต้องการอะไรหรือเปล่าเนี่ย หรือมันจะรู้ว่าต่อไปผมจะสร้าง Twin Blade แล้วมัน ก็เลยดักรอผมก่อนเลย
A unit is under attack.
เฮ้ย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 แมงมุมแมงมุมเห็นหรือเปล่าน่ะเห็นหรือเปล่าเออ
Enemy engineer detected.
<coughs> มีอะไรไหมเอามา Flak Trooper มาช็อตมันเออแต่ดีมาก แมงมุมมาอีกแล้ว เหมือนกับว่าแม่งใช้ Grinder สู้ผมไม่ได้แม่งสร้างแต่แมงมุมเลยตอนนี้ เฮ้อคิดว่ากลัวเหรอแมงมุมเนี่ย แมงมุมตัวน้อยตัวนิดแต่คิดว่ากลัวเหรอ
Building.
มาอยู่หลังสติงเลย์ไปก่อน เนี่ยมันสร้างแต่ Bullfrog ทั้งนั้นเลยอ่ะ
Cash bounty ready.
เดี๋ยวขอ รวบรวมพรรคพวกแป๊บหนึ่งนะ เพราะรู้สึกว่า Twin Blade สี่ลำกับ Bullfrog สองตัวนี้มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ควรจะมีเยอะกว่านี้ เดี๋ยวผมกดผิดทีม มาช่วยช็อตคนหน่อยดิ
Unit is under attack.
ช็อตมันอุ้ยแมงมุมแมงมุม
Select target.
แมงมุมแมงมุมยิงปืดโอเค
Building.
นี่ ขึ้นช่วยได้ก็ช่วยหน่อยช็อตมัน ช่วยได้ก็ช่วยกันหน่อย อย่าอู้ครับอย่าอู้อย่าอู้ช็อตมันอู้ระวังระวัง ระวัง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  โอ้ไม่ได้แล้วใกล้ใกล้เกินใกล้เกิน ใกล้เกินใกล้เกิน
Enemy engineer detected.
ตรงนี้คือมีแต่ Flak Cannon วะ มันรู้แน่ๆเลยว่าผมสร้าง
Building.
Twin Blade เนี่ย ช็อตมัน นั่นไงมาแม่งมาแกแม่งมาอย่าแดกผมนะ โอ้ย บางทีเล่นแล้วก็เหนื่อยใจ อ้อมหน่อยอ้อมหน่อย แมงมุมมาไหม ไม่มานะไม่มาเสร็จนะไม่มาเสร็จนะ เว้ย
A unit is under attack. Insufficient funds.
บูฟอกเยอะไป อย่า ซ่าอย่าซ่า เวลาเรายังมีเหลือเฟือเราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ยิ่งรีบมันจะยิ่งแย่กว่าเดิม มาทางนี้ก็ได้วะ เคลียร์ป้อมให้หน่อยดิ
Enemy engineer detected.
ไอ้เดี๋ยว อู้ เอาเลยเว้ยติดดาวเลยเว้ยได้ดาวเลยเว้ย
Insufficient funds. Unit lost.
พัดมัน ช่วยหน่อย ไอ้พวกนี้มันเกะกะเกะกะ เอาละทีนี้ละเสร็จโจรละทีนี้
A unit is under attack.
เข้าได้ส บายๆแล้ว ระวังระวังพี่ระวังระวัง แมงมุมนี่แม่งอันตราย ไม่ใช่เล่นๆนะเว้ย ก็ โดนมาเยอะเหมือนกันในด่านเทเลโดนเนี่ย ไฟฟ้าก่อนเลยถ้าเกิดจะมาอย่างนี้นะเฮ้ยผมเห็นแมงมุม
Terror drone supplies upgrade authorized.
ผมเห็นแมงมุมนะ ไปไหนแล้ววะ แมงมุมผมเห็นมันวิ่งมาอยู่นี่ อ๋อนี่ไงแม่งแอบอยู่หลบข้างฐานใหญ่ โอ้โหฉลาดซะด้วยนะโอเค ป้อมสอยโอ้โหแม่ง สร้างทีละสองเลย ไฟดับอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิ เสร็จผมแล้วทีนี้
Cash bounty ready.
มา ลุยกันเถอะ ลุยกันเลย พักพวก เดี๋ยวนะผมขอเก็บไอ้โรงนี้ก่อนดิ โรงผลิตรถเนี่ย โอเคพวกนี้ขึ้นมาเตรียมตัว เดี๋ยวมันจะหนีละอีเวนเนี่ย อีกนิดนึง ช่วยๆกันยิงหน่อยระเบิดตูมเอาละทีนี้
A unit is under attack.
น่ะลุย ลุมมัน
Select target.
ลุมมัน ลุมมันเลย เดี๋ยวนะมันไม่มีป้อมสอยอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วเนาะ โอเคนะตังเหลือเฟือมากเรียบร้อยเสร็จเราแล้วทีนี้ ว่าแต่ว่าไฟอุ้ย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 ระวังระวังสติงเลยระวัง ระวังระวังระวัง มันต้องแอบไปสร้างฐานตรงไหนแน่ๆเลยเพราะไฟมันไม่น่าจะติดได้อะ น่าจะมีอย่างน้อยประมาณสัก2โลงมั้ง เอาเราไม่เป็นไรเราเคลียร์ได้ เรามีกองกำลังทางอากาศอยู่แล้วนี่เนาะ Twin Blade แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วอะสบายๆชิวๆเลยอะ ง่ายๆเลย อ่ะต่อลงแร่มันเข้าไป ไม่ต้องเข้าแล้วไม่ต้องเข้าแล้วไปแล้ว
Let's proceed.
ก็อยากเคลียร์ป้อมให้สติงเลย์เดินสะดวกอยู่นะแต่ว่าคงไม่จำเป็นแล้วล่ะ เนี่ยผมเนี่ยจริงๆด้วยแหละแม่งมี2โรงตามที่บอกเมื่อกี้เลย อ่ะจบแล้วเนาะ เสียใจด้วยนะ Oleg เรียบร้อย
You are victorious.
Okay, you got me. You don't have to rub it in.
ได้รถบดมาเป็นของเราแล้วเรียบร้อยเดี๋ยว มันต้องมีด่านต่อไปสิต่อจากอันเนี้ย เพราะว่าด่านนี้มันโผล่มาจาก มันต่อมาจากด่านอะไรวะผมจำไม่ได้แล้ว อ่ะประมาณตีซะว่า8นาทีเนอะ เร็วกว่า part time ประมาณ5นาทีเอาก็โอเคอยู่เนอะ ปลดล็อก unit ของโซเวียตได้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างแล้ว Grinder เนี่ยมาดูกันซิว่าด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไร ถ้าให้เดานะไม่จรวดสุญญากาศก็คีรอฟ อ่ะมีอะไรโผล่มาดูสิปึ้ง ขอลุ้นหน่อยนะ คืออะไรวะตรงเนี้ย ฟึบ โอ้คีรอฟเหรอ เฮ้ย ผมนึกว่าจะเป็นไอ้จรวดสุญญากาศมากกว่านะไอ้ vacuum อ่ะ ผมคิดว่ามันจะเป็นอันนั้นนั่นอ่ะ จริงๆผมก็หวั่นๆตั้งแต่มันโผล่มาตรงนี้แล้วแหละเพราะมันเป็นประเทศรัสเซียพอดีไง ก็ไม่น่ารอดคีรอฟอ่ะจริงๆผมอยากได้ vacuum ก่อนอ่ะแสดงว่ามันอยู่ต่อจาก Dreadnought แน่ๆเลยโอ้โหเสียดายกะจะเอา super weapon 3อย่าง แล้วค่อยมาลุยด่านนี้ทีเดียวโอ้แย่จังอ่ะมาส่องหน่อยสิ เอาล่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นของใหญ่ ของโซเวียต คีรอฟ18นาทีเหรอ ก็ผมมีเวลาจัดการฐานละ6นาที ไม่รวมตอนสร้างฐานนะอันนี้ก็ผมก็ถือว่ายาก น่าจะเป็นด่านค่อนข้างยากมากที่สุดเลยแหละ ผมคิดว่าผมไม่น่าจะรับมือกับ3ทีมทีเดียวได้อะ อาจจะเกินนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมในคลิปนี้จบแล้วเรียบร้อย โอเคเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในคลิปที่38นะครับผม โอเคสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย